สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Ghost วิญญาณดิจิตอล มื้อนี้ผมมีเรื่องเล่าสยองขวัญที่มันเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีใกล้โตเฮา ไผที่มักเปิด GPS นำทางตอนกลางคืน ระวังโตไว้ให้ดีเด้อ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีอ้ายทิดคนหนึ่ง ลาวกลับบ้านตอนดึก ลาวบ่ชินทาง ก็เลยเปิด GPS นำทาง GPS ก็พาลาวเลี้ยวเข้าซอยเปลี่ยวๆ สองข้างทางมีแต่ป่ายาง มืดตึ๊ดตื๋อ ลาวก็เริ่มใจบ่ดีแล้วล่ะ แต่ GPS ก็ยังบอกให้ ตรงไป ตรงไป ขับไปได้สักพัก ทางก็เริ่มแคบลง แคบลง จู่ๆ GPS ก็ดังขึ้นมาว่า ถึงจุดหมายแล้ว อ้ายทิดลาวจอดรถ เงยหน้าเบิ่ง สิ่งที่ลาวเห็นบ่แม่นบ้านคน แต่มันเป็นป่าช้าเก่าที่ถิ่มร้างมาโดน แล้วตรงหน้าลาวมีผู้หญิงใส่ชุดขาวยืนก้มหน้า ค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา สะแยะยิ้มใส่ อ้ายทิดลาวร้องจาก เหยียบคันเร่งถอยหลังเกือบตกคลอง พอกลับมาเบิ่งโทรศัพท์อีกที หม่องนั้นบ่มีสัญญาณเน็ตจักขีด แล้วเสียง GPS ที่บอกทางมาตลอดทาง มันแม่นเสียงของไผ ถ้ามักเรื่องหลอนๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Digital Ghost แหน่เด้อครับ คืนนี้ก่อนนอน เบิ่งใต้เตียงดีๆ เด้อ ระวังผีสิไปนอนนำ สวัสดีครับ